กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมวัชรพลขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะครับที่เสนอญัตติที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในวันนี้นะครับเพราะว่าตัวกระผมเนี่ยเห็นด้วยครับกับการเร่งแก้ไขปัญหาแล้วก็วางมาตรการการป้องกันเพราะว่าที่บ้านผมครับจังหวัดอุดรธานีครับก็มีเหตุครับลักลอบขโมยสายไฟเช่นเดียวกันครับแต่ว่าจะแตกต่างจากผู้อภิปรายทุกท่านที่อภิปรายมาข้างต้นเพราะว่าของผมเนี่ยครับในอำเภอเมืองตำบลสามพร้าวครับจะเป็นการลักลอบตัดสายไฟขโมยสายไฟของสนามกีฬาครับ ในตำบลสามพร้าวครับจะมีสนามกีฬาครับสามสนามครับไล่จากสนามกีฬาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีครับซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาวิทยาเขตอุดรธานีครับแล้วก็สนามที่สองครับจะเป็นสนามกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดอุดรธานีครับสนามนี้ก็เป็นสนามที่ใหญ่ครับแล้วก็โดนลักลอบตัดสายไฟเช่นเดียวกันครับส่วนสนามต่อไปครับเป็นสนามกีฬาของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับ เร็วๆนี้ครับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีก็เพิ่งได้รับการเป็นเจ้าภาพกีฬามหาวิทยาลัยซึ่งจัดได้เยี่ยมยอดมากครับมีผู้เข้าร่วมหลายหมื่นคนแต่ว่าก็เกิดปัญหาครับโดนลักลอบตัดสายไฟของสนามกีฬาเช่นเดียวกันครับ โดยผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างครับให้ท่านประธานเห็นภาพครับพอดีสนามกีฬากกทนะครับผมได้ลงพื้นที่สำรวจมาครับโดนลักลอบตัดสายไฟโดยสนามกีฬาที่เนี่ยเป็นการเดินสายไฟใต้ดินนะครับแต่ว่าถูกลักลอบยามกลางคืน โจรเนี่ยก็ใช้วิธีดึงดึงจากใต้ดินเลยนะครับออกมาโดยเสาของสนามกีฬากกทนะครับเป็นสายไฟขนาดใหญ่แล้วก็มีหลายเส้นเพราะว่าสายไฟ โคมไฟส่องสว่างของสนามกีฬากกทเนี่ยครับเป็นสนามกีฬาที่ได้มาตรฐานระดับนานาชาติเรียกได้ว่าถ้าเปิดเต็มรูปแบบนะครับสามารถให้ความสว่างได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย ลัก รับรองการแข่งกีฬาระดับนานาชาติได้ครับแต่ว่าก็ยังโดนโจรกรรมครับแล้วก็ยังมีบ้านเรือนประชาชนที่อยู่บริเวณรอบๆนะครับโดนโจรกรรมสายไฟเช่นเดียวกันครับปัญหานี้ครับไม่เพียงแต่ทำให้ทรัพย์สินของหน่วยงานราชการเสียหาย แล้วก็ทำให้หน่วยงานเอกชนเสียหายด้วยยังกระทบวงกว้างครับกระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจของจังหวัดอุดรธานีครับ โดยผมจะขอฉายภาพให้ท่านประธานเห็นว่าทำไมถึงกระทบต่อวงกว้างของเศรษฐกิจจังหวัดอุดรธานีครับยกตัวอย่างครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ประมาณสักเดือนที่แล้วครับขออภัยครับท่านประธานเดือนที่แล้วเนี่ยจะมีการแข่งขันครับกีฬาฟุตบอลครับทีมอุดรธานีครับมันจะมีหลายทีมครับท่านประธานครับทีมฟุตบอลอาชีพก็ได้ไปเช่าสนามฟุตบอลครับ สนามฟุตบอลกกทเนี่ยแหละครับที่โดนลักลอบตัดสายไฟเนี่ยครับปกติแล้วครับจะแข่งในเวลา สิบแปดนาฬิกาซึ่งจะมีแฟนฟุตบอลชาวอุดรธานีเนี่ยเข้าร่วมชมเป็นจำนวนมากก็เรียกได้ว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนได้เป็นอย่างดีครับมีพี่น้องเข้ามาจับจ่ายใช้สอยขายสินค้าขายอาหารขายตั๋วเข้าชมครับแต่เมื่อเกิดเหตุโจรกรรมสายไฟฟ้าครับทางทีมฟุตบอลของจังหวัดอุดรธานีก็ต้องจำใจเช่าในเวลา สิบห้านาฬิกาซึ่งผมเรียนท่านประธานเลยครับว่าแดดเปรี้ยงครับท่านประธานเรียกได้ว่านักฟุตบอลเองยังผิวไหม้ไปตามกันครับดังนั้นครับแฟนฟุตบอลครับก็ไม่สามารถเข้ามาร่วมชมได้ทำให้สโมสรฟุตบอลอาชีพในจังหวัดอุดรธานีเนี่ยขาดรายได้ครับแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจภาพรวมแทนที่จะมีเงินหมุนเวียนเนี่ยวันหนึ่งหลายล้านบาทก็ขาดรายได้ไปครับท่านประธานครับดังนั้นครับเป็นที่มาว่าวันนี้เนี่ยครับญัตตินี้ครับผมต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งครับที่เสนอญัตติในวันนี้เป็นเรื่องที่ สำคัญครับแล้วก็จำเป็นที่ต้องได้รับการแก้ไขแต่อย่างไรก็ตามครับก็เราก็ต้องคงต้องคุยกันว่าเราจะส่งเรื่องให้ทางกรรมาธิการตำรวจหรือไม่หรือจะตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาเพราะว่าปัญหานี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ครับซึ่งกระทบทั่วประเทศทราบว่าเพื่อนสมาชิกหลายท่านของพรรคเพื่อไทยก็ฝากผมครับบอกว่า พูดแทนด้วย ท่านสสพนมจากกาญจนบุรีครับก็บอกว่ามีโครงการของกรมโยธาธิการครับเป็นสถานีส่งน้ำซึ่งเป็นโครงการใหญ่โดนขโมยหม้อแปลงครับ พอหลังจากขโมยหม้อแปลงเสร็จโครงการก็ได้ทำการจัดซื้อจัดจ้างมาติดตั้งใหม่ ไม่ทันไรครับไม่ถึงอาทิตย์ครับโดนขโมยสายไฟอีกครับซ้ำร้ายเข้าไปอีก หลายจังหวัดครับเกิดขึ้นเหมือนกันครับมีอีกหลายสถานที่ที่ผมไม่ได้เอ่ยขึ้นแต่ว่า ก็เป็นเป็นการดีครับที่วันนี้ญัตตินี้เราได้มาพูดคุยกันครับอย่างอย่างไรก็ตามครับผมจะขออนุญาตฝากท่านประธานครับสนามกีฬากกทจังหวัดอุดรธานีก็ยังได้เสนอขอซ่อมแซมแล้วก็บำรุงรักษาที่โดนลักลอบตัดสายไฟไปก็อย่างไรก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามงบประมาณนี้ด้วยครับแล้วก็ผมก็เห็นด้วยอย่างยิ่งครับในการจะต้องแก้ไขและวางมาตรการเพื่อป้องกันการลักลอบตัดสายไฟต่อไปครับกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ